นี่จะเล่นแอปให้ดูนะคะ Furby Connect นะคะ เข้าไป ลูกหูกระต่ายนะ
What? Don't walk away.
อ้วนตัวนี้พูดมากมากเลยค่ะ ที่จริงคุยแล้วเฟอร์บี้จะคุยด้วยนะ ดูดูอีอ้วนมันเล่นเอง มโนอ่ะน้องมโน น่ารักมากตัวเนี้ย เข้ามาใช่ป่ะ ตรงนี้นะมุมเนี้ย สีม่วงๆนะใช่ป่ะ เข้าไปปุ๊บ กดทางนี้ ฉันกดโดนหรือยัง กดปุ๊บ connect เลยคะ connect สีน้ำเงิน scanning สแกน มือถือนี้ต้องเปิดบลูทูธด้วยนะคะบลูทูธกดสีเขียวปุ๊บ connect อ่ะ connect ดี มาแล้ว เสร็จปุ๊บ เข้าไปที่ไข่แดง ทำไมอันนี้มันบังอ่ะ ตรงข้างหลังอันเนี้ยมันเขียนว่าให้เช็คอะเฟอร์บี้บอก shake me อันนี้เราไม่ได้เล่นอะไรให้ดูเยอะนะ มีอะไรมาบังจอก็ไม่รู้ เฟอร์บี้เอ็กเน็ตอะไร เราไม่รู้อะ เมื่อกี้เฟอร์บี้ shake me แล้วเนาะอันนี้คือเชื่อมมันนะ เห็นไหม connect connect เชื่อมได้นะ ลูกค้าไปโหลดดูแล้วกัน ออกแนวแฮงๆ ถ้าแฮงก็เปิดแล้วปิดแอปใหม่นะคะ เล่นแบบนี้นะ ปิดด้วย